เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ทุกคนนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยช็อกหน้านี่คือแบบว่าฟินเลยนะยะในเมื่อเธอไม่ได้ฉันก็จะไม่ได้เหมือนกัน หน่อยแน่นางอมายเนี่ยนะมองกี่ทีกี่ทีนะคะก็ยังคงหน้าหมันไส้เหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าจะมาทำอะไรสักหน่อยนะคะแหมคนสวยนี่นะมีแต่คนชอบจริงๆนะคะ เอาล่ะแล้วเราก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะปอจะมาบอกอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะคะที่ปอเองก็ยังไม่ได้มาทำคลิปเลยนะคะเพราะว่าดองไว้หลายวันแล้วนะคะจริงๆปอเนี่ยยังทำอัปเดตนะคะยังไม่หมดเลยนะด้วยความที่มันมียิบย่อยหลายอย่างนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะปอก็จะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะคะต้องขออภัยในความล่าช้านี้ด้วยนะคะว่าแต่อามายเนี่ยนะอยู่ไหนจ๊ะเออจะบอกว่าอัปเดตอันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับวันพฤหัสในสัปดาห์ของอามายเท่านั้นนะคะถึงจะทำอันนี้ได้นะอามายไปไหนทุกคนนี่นายรู้ไหมว่าอามายเนี่ยนะอยู่ไหนน่ะหรือว่าอามายนะคะจะอยู่กับรุ่นพี่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะรุ่นพี่รุ่นพี่ตอนนี้ปอหาทาโร่ไม่เจอค่ะรุ่นพี่จ๋าอยู่ไหนจ๊ะตั้งแต่ฉันเนี่ยนะมาถึงโรงเรียนเนี่ยฉันยังไม่เจอรุ่นพี่เลยนะคะแซมพาย แซมพายอยู่ไหนจ๊ะเดี๋ยวปอจะมาลองหาชีพจรของทาโร่แล้วกันนะคะทาโร่นายอยู่ไหนเนี่ยเอ้าเขาอยู่ตรงนู้นเหรอนี่รุ่นพี่ขาเห็นอามายไหมคะวันนี้เนี่ยนะยังไม่เจอนางนั้นเลยค่ะไม่ทราบว่ารุ่นพี่เนี่ยนะไปซ่อนอามายไว้ตรงไหนไม่ทราบนี่นี่นี่พวกนายเห็นอามายบ้างไหมน่ะตอนนี้ปอหาอามายไม่เจอนะคะปกติเนี่ยนางจะมายืนอยู่ตรงนี้นะแต่วันนี้คือนางไปไหนคะ แล้วที่สำคัญนะคะรุ่นพี่เนี่ยก็อยู่คนเดียวด้วยนะเฮ้ยห้องนี้ก็ไม่อยู่หรอเอ้าแล้วไปไหนอะทุกคน เดี๋ยวนี่ไงเอิมเขาให้เรานะคะไปเอาไขควงแล้วก็ประแจนะคะงั้นก็เดี๋ยวช่างอำไม้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าปอขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะนี่เลยค่ะให้เรานะคะเข้ามาเอาไขควงที่อยู่ในห้องนี้นะจ๊ะพรึบฉันได้มันแล้วแล้วก็ประแจหนึ่งอันนะคะคือรู้สึกว่าในการที่เราเนี่ยนะจะทำให้ไอเตานี้ระเบิดเนี่ยเราสามารถที่จะฆ่าตัวตายได้ด้วยนะเออเดี๋ยวปอจะมา ทำให้ดูนะคะเป็นอัปเดตที่มาใหม่เหมือนกันนะจ๊ะเดี๋ยวปอขอมาเอาถังขยะตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าเราเนี่ยนะจะเอามาใส่ประแจค่ะขี้เกียจวิ่งไปเอากระเป๋าสะพาย <laughs> มันไกลอะหรือว่าอาไมเนี่ยนะจะไปตัวบั๊กอยู่ตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยทุกคนนี่ค่ะฉันได้ประแจมาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวปอเนี่ยจะเอาประแจแล้วก็ไขควงนะคะไปไขรอเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนห้าโมงเย็นนะคะอาไมเนี่ยจะมาใช้งานเตาแก๊สนั้นนะจ๊ะทุกคนไปดูกัน <laughs> วันนี้เนี่ยนะอาไมเนี่ยจะตุยอีกแล้วนะคะคือช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าอาไมเนี่ยตุยรัวๆเลยนะคะเพราะว่าอัปเดตรอบนี้นะคะคือมีแต่ของอาไมทั้งนั้นเลยเออนี่เธอเธอช่วยออกไปหน่อยได้ไหมคะเออ ออกมาหน่อยสิมาดูว่าตรงนี้เนี่ยนะมีอะไรหรือเปล่าน่ะนี่แล้วก็รีบเอาไขควงนะคะมาไขเลยค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วก็ใช้ประแจนะคะไขค่ะอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วตอนนี้นะคะแก๊สเนี่ยมันก็รั่วแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยปอก็จะไปที่บนชั้นด่านฟ้าค่ะเพื่อไปที่ช่องระบายอากาศนะคะแล้วเราก็มาเลือกที่ตรงนี้ได้เลยนะคะต้องกดตัว อาร์ ค่ะพึบเรียบร้อยเราทำเสร็จแล้วค่ะทีนี้ก็รอเวลาอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ <laughs> แต่ว่าสงสัยอะอามาอยู่ไหนวะตรงนั้นคือรุ่นพี่นะคะสงสัยเราคงต้องตามหาด้วยชีพจรแล้วล่ะอามาเธออยู่ไหนจ๊ะฉันหาเธอตั้งนานแล้วนะเฮ้ยไปอยู่ตรงนั้นหรอไปทำอะไรตรงนั้นนะอาไมฉันนึกว่าเธอเนี่ยนะจะตัวบักซะอีกแต่เปล่าค่ะนางอยู่ อยู่ตรงนั้นทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนนางไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยนะทำอะไรของเธอนะฮึฉันตามหาเธอตั้งนานนะยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ทุกคนนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยคือแบบว่าอยู่ดีๆอามาก็อยู่กับผู้ชาย ใครวะ ฮะ บูโดเหรอไม่จริงทุกคนรู้สึกว่าอามายนะคะจะอยู่กับบูโดทำอะไรกันน่ะสองคนนี้คือแบบ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันจ๊ะ เดี๋ยวแล้วรุ่นพี่ล่ะทำไมอามายถึงมาทำแบบนี้กับรุ่นพี่ลับหลังตรงนี้ล่ะคะเดี๋ยวปอจะแอบเข้าไปใกล้ๆนะคะจริงดินี่แน่ถ่ายรูปเลยอืมบังอาจมาทำลับหลังรุ่นพี่อย่างนั้นหรอเดี๋ยวบูโดมันใช่หรอแล้วฉันล่ะเธอไม่ได้ชอบฉันแล้วหรอบูโดช็อกโอ้โห นางนี่เนี่ยนะมันจะชอบทั้งสองคนก็ไม่ได้นะทั้งทาโร่แล้วก็บูโดนะคะนี่เธอจะควบสองเลยเหรอนางนี่นี่มันร้ายจริงๆเลยนะคะเฮ้ยบูโดหยุดนะออกไปจากนางนี่นางนี่เนี่ยนะมันร้ายใจโอ้โหดูหน้านี่คือแบบว่าฟินเลยนะยะไปดีกว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยนะจะเอารูปพวกนี้เนี่ยไปแบล็กเมลแกจ้ะเออเราเจอพอดีเลยรุ่นพี่คะคือหนูมีเรื่องอยากจะบอกด้วยค่ะเมื่อกี้นี้นะคะหนูเนี่ยไปเจออามายเนี่ยนะอยู่กับบูโดค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอามายเนี่ยกำลังจูจุ๊บกับบูโดเลยค่ะรุ่นพี่ เฮ้ยนางนี่เนี่ยนะมันน่าไม่อายเลยอะเฮ้ย รุ่นพี่กำลังเดินไปทางนี้หรอแล้วแบบนี้รุ่นพี่จะเห็นหรือเปล่านะแล้วถ้าเกิดว่ารุ่นพี่เห็นล่ะเขาจะทำยังไงทุกคนอย่าไปทางนี้นะคะคือฉันเนี่ยไม่อยากเห็นรุ่นพี่นะคะต้องเจ็บปวดหัวใจนะคะไปที่อื่นนะคะอย่ามาทางนี้นะ อย่านะ โอเค เดินไปเลยค่ะเฮ้ยล่อตัวไปโห อาไมฉันต้องรีบกำจัดแกไม่อย่างนั้นเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยนะก็จะมีเขางอกที่หัวค่ะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวเราต้องรอตอนหลังเลิกเรียนนะคะเพราะว่าฉันเนี่ยจะระเบิดแกเอาล่ะในเวลาเข้าห้องเรียนแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งแล้วนะคะอำไมทำอะไรอยู่หรอแหมเมื่อเช้านี้เนี่ยเธอไปทำอะไรมาหรอคะฉันเห็นนะ นี่ทำมาเป็นหน้าใสซื่อบริสุทธิ์ที่ไหนได้เธอเนี่ยนะหืม แอบคบผู้ชายตั้งสองคนเลยเหรอช่างร้ายซะจริงๆเลยน่ะแล้วนางเนี่ยนะก็เลือกบูโดด้วยนะคะบูโดเนี่ยคือผู้ชายที่หล่อที่สุดในโรงเรียนแล้วค่ะคือแบบหล่อกว่ารุ่นพี่อีกนะคะงั้นเดี๋ยวปอก็จะไปที่ห้องสมุดเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยนะจะต้องมาอ่านหนังสือนะคะเพื่อฆ่าเวลาค่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยนะจะตั้งหน้าตั้งตารอเธอเลยนะยะห้าโมงเจอกันแน่นอนค่ะ เธอเนี่ยนะจะต้อง เฮ้ย อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ว่าห้าโมงหรอเมื่อกี้คือมันระเบิดตูบเลยอะเอ้า อาไมตุยแล้ว ตอนแรกคิดว่าห้าโมงค่ะแต่ไม่ใช่มันคือสี่โมงเย็นนะคะเธอทางอไม ฉันเนี่ยนะไม่ทันได้เห็นเธอเนี่ยกระเด็นเลยอ่ะนี่แหละนะคือผลของการที่เธอเนี่ยเจ้าชู้ยังไงล่ะบังอาจมาสวมเขาให้กับรุ่นพี่นะคะก็ต้องเจอแบบนี้แหละโอ้โหยสภาพเธอเนี่ยนะไม่เกรียมเลยอ่ะ อันนี้นะคะปอก็รีวันใหม่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวปอเนี่ยจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็ให้เราเนี่ยนะเร่งเวลาแล้วก็รอให้คนที่อยู่ในห้องนี้นะคะออกไปให้หมดค่ะเออออกไปเลยออกไปเลยฉันต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็เอาไขควงนะคะมาไขเหมือนเดิมเลยนะคะพร้อมกับประแจค่ะฟึบโอ้โหทุกคนได้ยินปะ ตอนนี้นะคะแก๊สที่อยู่ตรงนี้นะคะมันก็รั่วแล้วนะคะถามว่าพี่ปอจะทำใส่อามาอีกแล้วหรอไม่ใช่ค่ะปอจะมาทำใส่ตัวเองนี่แหละเฮ้ยตกใจหมดเลย โอ้ยนึกว่าจะโดนจับได้ซะอีกนะคะให้เรานะคะเข้ามาในห้องนี้นะคะเพื่อเอาเทียนค่ะเฮ้ยเพื่อนๆนะคะก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าถ้าเราเนี่ยถือเทียนอันนี้นะคะแล้วก็ไปใกล้กับเตาแก๊สเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะนั่นแหละค่ะคืออัปเดตที่มาใหม่นะคะซึ่งปอก็เพิ่งจะมาทำให้ดูวันนี้นะคะเอาล่ะ เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเอ้าเอาไม้อยู่ตรงนี้นี่หว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ก็ตุยด้วยกันเลย เฮ้ออันนี้นะคะคือการที่ว่าเราเนี่ยตุยตามอามายไปด้วยเลยค่ะเพราะว่าอามายเนี่ยนะก็จะโดนลูกหลงเหมือนเรานะคะ
เออ
เอาใหม่เมื่อกี้คือไม่ทันตั้งตัวนะคะเฮ้ยอามายอยู่พอดีเลยอะอามายในเมื่อเธอไม่ได้ฉันก็จะไม่ได้เหมือนกัน นี่เลยทุกคนตุยไปเลยค่ะ เอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างวันนี้นะคะเราก็ได้เจอกับช็อตที่แบบว่าโคตรช็อกเลยอะอามายแล้วก็บูโดนะคะไปจูจีกันมันทำให้เราเนี่ยนะเจ็บหัวใจจังเลยค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปอกันด้วยนะคะคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่แน่นอนนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน